นอกจากจะมีการแบ่งประเภทของหุ่นยนต์แล้วนะคะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าหุ่นยนต์เขาก็มีระบบการทำงานที่แตกต่างกันถึง3ระบบเลยค่ะซึ่งก็ได้แก่ระบบพลังงานระบบจักรกลและระบบควบคุมค่ะ
ระบบพลังงานคือการให้พลังงานแก่หุ่นยนต์ โดยการให้พลังงานกับหุ่นยนต์นั้นก็จะมีหลายแบบค่ะ เช่น พลังงานไฟฟ้า พลังงานแบตเตอรี่ และพลังงานนิวเคลียร์ ระบบจักรกลคือระบบที่ทำให้หุ่นยนต์ทำงานตามคำสั่ง และคำสั่งนั้นก็จะมีการอัพระดับขึ้นไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดยั้งค่ะ อย่างเช่นการเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหว และการบินค่ะ ระบบควบคุมคือระบบบังคับที่คนมักเรียกว่าสมองกลค่ะ เป็นระบบที่เราต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมา เพื่อให้หุ่นยนต์ทำงานตามคำสั่งค่ะ
คุณผู้ชมคะหุ่นยนต์ในร้าน Hajime Robot นะคะเป็นหุ่นยนต์ประเภทระบบจักรกลค่ะซึ่ง2ตัวที่เราเห็นอยู่นี้นะคะจะมีจุดเด่นตรงที่สวมชุดเกราะโบราณค่ะและนอกจากจะเสิร์ฟอาหารเก่งแล้วนะคะก็สามารถที่จะเต้นอย่างที่เราเห็นในตอนแรกนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะที่สำคัญมากๆก็คือสามารถแสดงอารมณ์ได้อีกด้วยค่ะ
Boom, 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 boom. Money, fun and dollar. Okay, here's another one.
ได้ชมความน่ารักของหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารในร้าน Hajime Robot Restaurant กันไปแล้วนะคะ ใครที่อยากจะชมเมนูอาหารรวมถึงวิธีการสั่งและก็เสิร์ฟของหุ่นยนต์แบบถึงที่ต้องอดใจชมในวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราได้หมดลงแล้วค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ แพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ว่าเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์นะคะ ในเรื่องของไฟถนนยามค่ำคืนรวมถึงประเภท และระบบการทำงานของหุ่นยนต์จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ และวันนี้ที่สำคัญมากๆเลยนะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณ Hajime Robot Restaurant มากๆเลยที่ต้อนรับรายการเราอย่างอบอุ่นเลยค่ะ ถ้าน้องๆ และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะเปิดประสบการณ์ใหม่ในการทานอาหารญี่ปุ่นที่มีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟนะคะ ก็สามารถมาได้เลยค่ะที่ Hajime Robot Restaurant นะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มค่ะ ตั้งอยู่ที่โครงการ Monopoly Park Community Mall ย่านพระราม 3 ค่ะ วันนี้นะคะแพมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 9 โมงครึ่งทางช่อง MOST Channel สวัสดีค่ะ